ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่วงเทพธิดาบาร์บี้ดูไพ่ยิปซีกับอาจารย์บาร์บี้นะคะ วันนี้นะคะบาร์บี้จะมาทำคลิป Random Reading ค่ะ หัวข้อที่ว่าเราจะมาอัปเดตความรู้สึกนะคะ ก็คือจะเป็นหัวข้อที่แบบทำบ่อยที่สุดเนาะ แต่ก็ไม่ได้อัปเดตมานานแล้วนะคะ เอาความรู้สึกตอนนี้ของเขา อันนี้คือการอ่านแบบ Random Reading แล้วก็ General Reading นะคะ ก็คืออาจจะไม่ได้ตรงกับทุกๆคนนะคะ ใครที่มีพลังงานตรงก็ไปดูกันได้เลยนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเรื่องราวสลับกันบ้างนะคะ ก็ใครที่อยาก ปรึกษาส่วนตัวนะคะ เข้าไปดูรีวิวได้ที่ชุมชนรีวิวแน่นมากนะคะ แล้วก็รับรอง confirm 100% นะคะ ว่าเป็นรีวิวจริงไม่ได้จกตานะคะ เป็นรีวิวของลูกดวงนะคะ ของลูกศิษย์ที่เข้ามานะคะ แล้วก็ใครสนใจอยากเรียนคลาสไหนก็ลงเรียนสมัครเรียนกับบาร์บี้ได้นะคะ บาร์บี้ก็จะมีคลาสเรียนให้ทุกๆคนลงกันเหมือนกันนะคะ แล้วก็ใครที่อยากจะแป๊บนึงนะคะทุกคน บาร์บี้กำลังจะทำสร้อย ใครที่อยากจะ ปรึกษาใช่ไหมเรียนคลาส อ๋อ เรียนคลาสนะคะ ตอนนี้มีคลาสยาเสน่ห์นะคะ คลาส 21 วันลืมแฟนเก่า อันนี้เป็นราคาปกติเนาะ แค่ยิปซีนะคะ ยาเสน่ห์ ยาเสน่ห์รักกูหลงกูก็คือทำให้คนรักนะคะ แล้วก็คลาสล้างแค้นแฟนเก่า คลาสไพ่ Romantic Angel แล้วก็ไพ่พระพิฆเนศนะคะ ถ้าอยากลงก็ลงได้เลยนะ ส่วน Pendulum ตอนนี้สีชมพูนะคะ รุ่นเนี้ยหมดแล้ว แต่ว่าเราจะเหลือสี เราจะเหลือสีชมพูรุ่นอื่นนะคะ ถ้าใครสนใจอยากได้บี้มีแค่4ชิ้นนะคะ ใครสนใจอยากได้รีบๆทักมาเลย เหลือ4ชิ้นเท่านั้น อันนี้เสริมความรักเสริมเสน่ห์นะคะ นอกนั้นเนี่ยจะมีสีขาวที่ช่วยฝึกสมาธิ สี ลายไม้นะคะ อันนี้ป้องกันภัยคุ้มครองภัย สีเขียวด้านความประสบความสำเร็จนะคะ อันนี้คือสีที่เหลืออยู่นะคะ สีขาวฝึกสมาธิลบคนที่แบบเจอพลังงานลบๆอย่างเงี้ยค่ะ บูชาสีนี้เนาะ หรือว่าคนที่อยากประสบความสำเร็จ มีความคิดสร้างสรรค์นะคะ มีไอเดียในการทำงาน สีเขียว โชคลาภนะคะ สีเขียว อันนี้ป้องกันภัยคุ้มครองภัยคนที่เป็นหมอดู หรือว่าคนที่แบบว่ากลัวโดนของนั่นนี่นู่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สีนี้ Tiger Eye นะคะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะทุกคน โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะว่า คำถามถามว่าอะไรนะ เขารู้สึกยังไงกับเราใช่ไหมตอนนี้ High Priestess เอาใหม่ ตั้งพลังงานใหม่ มาอัปเดตความรู้สึกของเขากันนะคะ อยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำ บอกให้เธอฟังไม่ได้สักคำ เอ๊ะ คุณและเขารู้สึกยังไง The Lovers Oh my god เขารู้สึกไงกับคุณ เขารู้สึกเสียดายคุณนะ ไม่รู้ทำไม ไพ่ห้าถ้วยคือ ไพ่ห้าถ้วยคือไพ่ของ ความรู้สึก เสียใจ เสียดาย เสียดาย เสียใจ โอกาส เสียดาย รู้สึก เหมือนแบบรู้สึกผิดกับคุณ ไม่รู้ว่าคนที่คุณถามถึงคือใครนะคะ คือแบบ แฟนเก่าหรือเปล่า หรือว่าเป็นคนที่จบความสัมพันธ์ไปแล้วหรือเปล่าเนาะ Two of Wands มาเช็คพลังงานแป๊บหนึ่งแล้วกัน คุณกับเขาความสัมพันธ์เป็นยังไง ปกติบาร์บี้ก็จะไม่ได้ค่อยเช็คนะ แต่ว่าบาร์บี้เห็นดูนะว่าคุณกับเขาน่าจะแบบเป็นเพื่อนกันมาก่อน เป็นเพื่อนร่วมงานอะไรอย่างงี้ เก้าดาบ Hanged Man อาจจะเป็นแฟนเก่าที่ลืมกันไม่ได้ หรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มัน ไม่แบบไม่ขยับเขยื้อนอะตอนเนี้ยเหมือนแบบเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้แบบ ขอโทษนะคะทุกคนนี่มันวันพระป้าไม่ใช่เนาะทำไมมันคัน เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้แบบว่า บอกชัดเจนว่าแบบเอ้ยเราเป็นอะไรกันนั่นนี่นู่น แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนแบบยังไม่มีการชัดเจนอะไรอยู่ตรงนี้ หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะแบบ เลิกลากันไปแล้ว คือตอนนี้คุณกับเขาเป็นอิสระแก่กันและกันนะคะ แบบว่าไม่ได้มีสถานะอะไรต่อกัน หรือว่าถ้าสมมุติว่าเป็นแฟนกันแล้วอ่ะ ก็เหมือนแบบต่างคนต่างอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย เรียกว่านะ อาจจะมีเรื่องรักสามเศร้าเข้ามาด้วยนะคะ เหมือนตอนนี้มันเป็นความสัมพันธ์แบบไม่ผูกมัดอะเป็นอิสระ แบบต่อกันอะไรเงี้ย หรือว่าถ้าคุณคบอยู่ก็อาจจะเป็น open relationship ก็คือเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นแบบ ไม่ได้ยึดติดว่าเธอเป็นของฉัน ฉันเป็นของเธอนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เท่าที่ดูเขารู้สึกผิดเหรอ มันมี choice ส่ง choice หรือเปล่าเข้ามา ให้เลือกหรือเปล่า แล้วก็แปดดาบนะ เหมือนอารมณ์แบบเขาเลือกคุณไม่ได้อะที่พี่เห็นนะ แบบว่า เหมือน มันเป็นความรู้สึกที่แบบคุณกับเขาอาจจะต้องมีในเรื่องของการทำงานร่วมกัน การ สานความสัมพันธ์แบบว่า ทำอะไรร่วมกันอะแบบเป็นเพื่อนที่ทำงานหรืออะไรแบบเนี้ยร่วมกันนะคะ ยังคงมีการ communicate กัน แต่ว่าพอเวลาเจอหน้ากันถ้าสมมติว่าเป็นแฟนเก่าอย่างเงี้ย คือเจอหน้ากันแล้วมันเหมือนแบบว่ามันอึดอัดอะเข้าใจปะรู้ว่าวี่นึกถึงเพลงอะไร วี่นึกถึงเพลง วี่อาจจะแบบฟังเพลงเก่านิดนึงนะคะวี่ไม่ค่อยได้อัปเดตเพลงใหม่นะวี่นึกถึงเพลงคนที่รักร่างกายนั้นเจ็บไม่นาน คนไม่รักใกล้กันช้ำใจยิ่งกว่าอย่างเงี้ย ชื่อเพลงว่ายิ่งใกล้ยิ่งเจ็บนะคะ ของอินคามั้งของใครไม่รู้ว่าเก่าแล้วอะนั่นแหละ แล้วทีนี้ มันเหมือนแบบ เขาค่อนข้างที่จะไม่ค่อยกล้าเข้าใกล้คุณเท่าไหร่นะ แต่ว่า บอกตรงๆว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มาก โดยเฉพาะในเรื่องของโลกโซเชียลมีเดีย นะคะ แบบว่าดูเป็นคนที่ดึงดูด แบบดูเป็นคนที่แบบ น่าหลงไหล แล้วก็แบบว่าน่าจะ famous ด้วย ก็คือแบบว่าเป็นคนที่มีชื่อเสียงหรือหน้าที่การงานดี คนรู้จักอะไรอย่างเงี้ยในสังคมอะไรของคุณอะนะคะ ดูเป็นคนที่แบบในสังคมของคุณน่ะ ก็คือดูแบบดูมีเสน่ห์นะ ดูแบบ ดู คนชื่นชมนะอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้แบบ not bad นะ แล้วก็ไพ่ครอบครัวขึ้นมา2ใบ ไพ่ครอบครัวขึ้นมา2ใบ นั่นหมายถึง ไม่แน่ใจว่าคนคนนี้ไม่โสด หรือว่าอาจจะแบบ ถามถึงความรู้สึกที่เขารู้สึกกับคุณ ถ้าเอาแค่แบบความรู้สึกนะ น่าจะเป็นความรู้สึก ดีมาก แล้วก็รักมาก แต่ก็แล้วก็อบอุ่นมาก แต่ก็กลัวมากเหมือนกัน มันมีสองแบบที่พี่มองเห็นคือหนึ่ง เขาน่าจะมีครอบครัวหรือมีแฟนแล้ว แล้วก็ไม่สามารถที่จะสานต่อได้ แต่ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันมีความสุขแบบมากอะทุกคนดูดิ10เหรียญ10ถ้วยอะมันเป็นอะไรที่แบบอบอุ่นแล้วคือเขาอะรู้สึกว่าเขาอะตกหลุมรักคุณเข้าแล้วอะ The Lover ขึ้นมา2ใบอะ แล้วก็รู้สึกว่าคุณคือคู่ของเขาด้วย แต่ทีเนี้ยแบบด้วยความแบบบางคนอะอยู่ในเคสที่เป็นรักสามเศร้าคือสถานภาพเขาอะมันไม่สามารถที่จะตอบรับ สถานะความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาได้ แล้วก็อีกใน กรณีบริบทหนึ่งที่ว่าเขาอาจจะไม่ได้เป็นคนที่เสียดายคุณก็ได้ แต่ว่ามันอาจจะเป็นในเรื่องของตัวเขาเองเนี่ยแหละ เคยมีอดีตที่ไม่โอเคเท่าไหร่ กับความรักอะค่ะ อาจจะเป็นอดีตที่ฝังใจเจ็บปวดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขาอาจจะรู้สึกว่าเขาอะยังไม่พร้อมที่จะมีใคร ก็เลยทำให้เขารู้สึกเสียดายว่าเขาจะแบบไปข้างหน้าดีไหมหรือว่าจะ เนี่ยทุกคนดูดิดูไพ่ Two of Wands สิเขากำลังคิดอยู่ในใจว่าแบบเฮ้ยเราจะไปข้างหน้าดีไหมอะหรือว่าเราจะแบบ หรือว่าเรายังจะอยู่กับอดีตอยู่อะไรเงี้ยคือเขารู้ตัวว่าเขาอะยึดติดกับอดีตนะในบางเคสอะ เขาควรที่จะก้าวออกมาแล้วคุณคือโอกาสที่ดีอะไรเงี้ยเหมือนเขายังคงแบบอาจจะยังฝังใจกับความรักครั้งเก่ายังลืมแฟนเก่าไม่ได้หรืออะไรแล้วแต่อาจจะไม่ได้ลืมแฟนเก่าไม่ได้แต่ว่าอาจจะด้วยความแบบคนเคยมีแผลอะมันมีนะหลายคนอะที่รู้สึกว่าแบบ เฮ้ยตอนเนี้ยแบบสภาพจิตใจคือยังแบบยังบงมากยังไม่พร้อมที่จะมี commitment อุ๊ยเอาจริงผมบี้ยาวเลยนะ <laughs> นอกเรื่องนอกเรื่อง ยังไม่พร้อมที่จะมี commitment อะไรอย่างเงี้ยก็มีก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะแต่ว่ารู้สึกแบบรักคุณจังเลยแล้วก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยถ้าพลาดโอกาสหรือว่าถ้าเสียคุณไปอ่ะ มันก็ เสียโอกาสนะแล้วก็ตัวคุณเองค่อนข้างที่จะอบอุ่นแล้วเขาก็มองว่า คุณกับเขามันเป็นโอกาสที่ดีแต่ตอนนี้คุณกับเขาน่าจะอยู่ในสถานะเพื่อนกันหรือว่าสถานะที่แบบ ไม่ชัดเจนอยู่นะคะแต่ว่าในความรู้สึกของเขาอ่ะเขารู้สึก อบอุ่นรู้สึกรักรู้สึก มันแต่มันมีปัจจัยอะไรหลายบางอย่างอะที่พี่บอกว่าเหมือนแบบรู้สึกดีรู้สึกรักนะรู้สึกว่าแบบมี potential ที่จะเป็นคู่กันด้วยอะแบบเหมือนแบบ มีโอกาสที่จะได้เป็นคู่กันแต่ถามว่า มันคบกันได้ไหมมันยังมีอะไรบางอย่างที่ คุณกับเขายังไม่สามารถที่จะสานพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้หรือว่าให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันเป็นจริงขึ้นมาได้นะคะมันมีอะไรบางอย่างเดี๋ยวไปดูกัน มาต่อนะคะก็คือเดี๋ยวมาดูกันว่าอะไรคือปัจเจกหรือและอะไรคือปัจจัยที่ทำให้ตัวเขาไม่สามารถที่จะสานความสัมพันธ์กับคุณได้ อะไรคะ ที่แบบว่าต้องมานั่งเสียดายอยู่อย่างนี้ มันจะเป็นที่บางคนยังรู้สึกรักอิสระอยู่นะคะ หรือว่าความสัมพันธ์นี้ มันเป็น เกี่ยวกับ ความถูกต้องอะไม่ชัดก็เลยทำให้ไม่ชัดเจน หมายถึงว่าแบบเป็นรักสามเศร้าอะค่ะ ก็เหมือนที่พี่บอกแหละ ถ้าเป็นคนโสดก็คือยังรักอิสระอยู่ แต่ถ้าเป็น คนที่ ไม่โสดแล้วนะคะก็คือมีแฟนแบบคนที่คุณดิวอยู่ ก็คือแบบมันเป็นความสัมพันธ์ที่เปิดเผยไม่ได้เพราะว่ามีแฟนแล้วอะไรเงี้ย เออแล้วเขาจะเอายังไงต่อไปกับความสัมพันธ์นี้คะ มันจะตรงกับใครหลาย ๆ คนไหมอ่ะ ช่องบีที่เข้ามามันก็จะเป็นเรื่องรักสามเศร้าอะไรอย่างนี้หน่อยนะ เขาจะเอายังไงต่อไป เขาทำอะไรไม่ได้บี้ว่าเขานิ่งมากๆ แล้วก็ คือคุณอาจจะรู้สึกว่าแบบ เหมือนแบบเขาเย็นชาเขาไม่มีหัวใจหรออะไรเงี้ย แบบเขาดูไม่ค่อยกล้าเข้าหา แล้วก็ไม่ค่อยแบบ take action แบบว่าสิ่งที่เขาแสดงออก เดี๋ยวรอบหน้าบี้มาทำคลิปไอ้นี่ดีกว่า สิ่งที่เขาแสดงออก กับสิ่งที่เขาเป็นมันใช่ไหมอะไรเงี้ย แต่อันเนี้ยที่บี้เห็นก็คือแบบ เขาเหมือนแบบ เหมือนเลือกที่จะ float ความสัมพันธ์นี้ไว้ เหมือนเลือกที่จะนิ่ง เหมือนเลือกที่จะไม่พยายามกับความสัมพันธ์นี้ เหมือนเลือกที่จะแบบ เหมือนรอดูอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆอะไรเงี้ย ไม่ได้แบบ ทำอะไร take action หรืออะไรเลยในความสัมพันธ์แบบได้แต่แบบเฝ้ามองได้แต่แบบ มองอะไรอย่างเงี้ยได้แต่แบบ เหมือนกับว่าวางตัวประมาณเนี้ยนะคะ วางตัวแล้วตัวคุณเองอาจจะรู้สึกว่าแบบ คือที่ผ่านมามึงไม่มีใจให้ฉันเลยหรออะไรเงี้ยแบบ ที่ผ่านมาคืออะไรอะไรเงี้ย แล้วยังไงตัวเขารู้สึกไงกับเราอัปเดต เหมือนเขาไม่แบบเขารู้สึกดีนะ มีความรู้สึกดีให้ด้วย แต่เขาแบบว่านิ่งอะ นิ่งแล้วก็ บอกแล้วว่าเห็น potential คุณกับเขาน่าจะเป็นเพื่อนกันหรือเปล่า แบบ เหมือนแบบดูเข้ากันได้ดูคุยกันแล้วมันแบบ มันไปกันได้ดีอ่ะ แต่แบบมันไปมันเป็นโอ้รู้สึกว่าเป็นคู่เห็นป่ะ จะบอกว่าโอเค ถึงแม้ว่าสิ่งที่พี่พูดออกมาทั้งหมดอะในคลิปเนี้ย มันอาจจะ negative ในเชิงที่เขาไม่สามารถที่จะ take action อะไรได้ แต่ว่าสิ่งที่พี่อยากจะให้ทุกคนอธิษฐานนะคะ ถ้าใครได้คลิปนี้ไปอะอยากให้ทุกคนอธิษฐานว่าแบบขอให้พลังงานมันเป็นจริง เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเป็น positive ในเชิงแบบ ในเชิงที่ว่าเป็นคู่อ่ะ คือนานๆทีแบบไพ่จะออกมาว่าเป็นคู่กัน ดังนั้นเนี่ย ถ้าใครอธิษฐานด้านล่างนะคะ ให้อธิษฐานเลยนะคะ อธิษฐานว่าแบบเฮ้ยขอให้คลิปนี้เป็นจริง ถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ได้แบบ happy ending หรืออะไรอะแต่ท้ายที่สุดแล้วอะ คนเราอะความเป็นคู่อะทุกคนคือยังไงมันก็คู่กันอะคือถึงแม้ว่าความรู้สึกของเขาอะการกระทำอะการ take action ของเขาอะอาจจะไม่ได้สามารถที่จะแบบ ใส่ใจเราได้หรือว่าทำอะไรเพื่อเราได้มาก แต่ว่า อันนี้คือความคิดของเขานะ ก็คือเขาคิดว่าคุณคือคู่ ดังนั้นถ้าสมมุติว่าคุณอยากได้แบบ อยากได้ให้คลิปเนี้ยมันเป็นของคุณอะให้คุณอธิษฐานนะคะ อธิษฐานเลยแบบว่าขอให้เขาคิดว่าเราเป็นคู่จริงๆขอให้คลิปนี้เป็นของเราอะไรเงี้ยอย่างน้อยเราก็ได้รู้ว่าความรู้สึกของเขาอ่ะเขาแบบมองเห็นความเป็นไปได้อะไรเงี้ยคือคนเราอ่ะมันไม่แน่หรอกทุกคนมันเป็นในเรื่องของเวรกรรมด้วยอันตรงๆนะบี้รู้สึกว่า มันเป็นหลายๆคนอ่ะในคลิปเนี้ยถ้าพลังงานคุณตรงอ่ะคือคุณคือคู่กันนะคุณคือ twin flame อะไรอย่างเงี้ยหรือ soulmate แต่ว่าสิ่งที่มันต้องแยกจากกันตอนนี้หรือว่ามันเป็นไปไม่ได้อะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของเวรกรรมคือ คนเราอะความเป็นคู่มันก็จะต้องมีกรรมร่วมกันแล้วก็มีบุญสัมพันธ์ใช่ป่ะ การที่คุณมาเจอกันอะมันก็คือทั้งบุญทั้งกรรมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคุณกับเขาอะมันยังชดใช้กรรมไม่หมดอะนะคะเพราะว่ามันขึ้นมาเป็นไพ่เวรกรรมดังนั้นนั่นแปลว่า ถ้าคุณยิ่งอธิษฐานอะแรงอธิษฐานของคุณอะมันก็จะยิ่งส่งผลให้ความรักครั้งเนี้ยมันอาจจะแบบประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้นนะเท่าที่บาร์บี้มองนะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า คือตอนเนี้ยต่อให้ดันทุลังความสัมพันธ์ยังไงอ่ะมันก็จะเป็นรักสามเศร้าหรือมันก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่มันเจ็บปวดนะคะ ตอนเนี้ยบี้ว่าสิ่งที่ทำได้ก็คือเหมือนรู้สึกดีให้กันและกันแต่มัน take action อะไรไม่ได้ เนี่ยสามดาบเหมือนฝืนมันก็ ฝืนไปมันก็เจ็บอ่ะอันนี้คือเพลงที่มันขึ้นมาในเซนส์ของบี้นะแค่ให้ฉันได้บอกเธอสักคำเรื่องในวันที่จำต้องเจออยากให้รู้ว่ารักเธอมากและจะรักตลอดไป ก็ฉันนี้แค่ได้พบเธอก็ฉันน่าเคยฝันกันไหม ชื่อเพลงว่ายอมจำนนฟ้าดินไปฟังดูทุกเพลงที่พี่บอกอ่ะ มันเกิดจากเซนส์ของบี้แล้วมันก็ตรงมากๆนะลองไปฟังดู คือคุณต้องจำนนฟ้าดินก่อนคุณอย่าเพิ่งไปฝืนโชคชะตานะคะแต่ว่าคุณกับเขาอะพลังงานอะ มันส่งหากันทางคลื่นจิตใต้สำนึกนะแบบถึงแม้ว่าจะไม่ได้คุยหรือว่าไม่ได้อะไรกันก็จริงแต่ว่าเหมือนแบบพลังงานคุณกับเขาอะมันส่งหากันนะเท่าที่บี้เห็นนะ วันนี้ใจสลาย ยอมจำนนให้ฟ้าดินแยกเราไกลกันอะไรเงี้ย มาค่ะเดี๋ยวมาดูไพ่ ประมาณนี้แหละเป็นคู่กันแหละเขาคิดว่าคุณคือคู่แต่ถามว่าแบบ take action อะไรได้ไหมไม่ ลัคนาราศีนะคะดูว่ามันตรงไหม มีราศีเมษราศีกุม ราศีตุลนะคะแล้วก็ราศีกันค่ะเมษกุมตุลกัน ข้อRomantic Angel Forgive and learning, stay optimistic about your love life, new love, reconciliations. คนที่คุณถามถึงเป็นคนเก่าหรือเปล่ามี่บอกว่า คือ forgive and learning children ก็มองว่าแบบปล่อยให้มันเป็นเหมือนแบบ อย่าไป serious อะ don't take it serious ในความสัมพันธ์เนี้ยอย่าไป serious กับมันเป็นเหมือนแบบความสัมพันธ์ที่ตอนเป็นเด็กๆอะคือ energy มันต่างกันเลยนะ คุณเคยมีแฟนตอนเด็กไหม คุณไม่ต้องมานั่งคิดถึงเรื่อง commitment ต้องไปเจอครอบครัวต้องสร้าง ฐานะร่วมกันคือการโตอ่ะ คนเราอ่ะพอโตขึ้นมาแล้วอ่ะมันไม่ได้ง่ายเข้าใจป่ะ แต่ว่าให้คุณอ่ะ keep energy เป็นเหมือนเด็กอ่ะ เด็กที่แบบมีความแบบคิดสร้างสรรค์ มีความแบบ ชิลๆในความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มามี่มองว่า forgive and learning ก็คือเรียนรู้แล้วก็ต้องให้อภัยกันถึงจะกลับเข้ามาได้ ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้นอกจาก financial and career ก็คือก้มหน้าก้มตาทำงานไปนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ได้กลับมาเป็น new love ของคุณก็คือเป็นความรักครั้งใหม่ของคุณ Stay optimistic about your love life ก็คือมองในแง่บวกซะแบบเหมือนแบบอย่าไป serious ถ้าคุณไม่ serious การไม่คาดหวังมันก็ทำให้ไม่ผิดหวังอะไรประมาณเนี้ยนะคะ เดี๋ยวมาดูข้อความที่เขาอยากจะบอกคุณหรือคุณอยากจะบอกเขานะคะ คุยกับฉันบอกฉันในสิ่งที่เธอต้องการ ฉันก็อยากให้มีปาฏิหาริย์เห็นปะ มันต้องมีคนแบบว่าอยากให้มีปาฏิหาริย์ที่จะได้มาร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมกันนะเนาะ รู้ไว้เธอสำคัญสำหรับฉัน เมื่อขาดเธอไปแล้วฉันถึงได้เข้าใจว่าสูญเสียสิ่งที่มีค่าไปนั่นแปลว่ามันจะต้องเคย separate หรือว่าต้องเลิกกันนะคะ ของขวัญที่มีค่าคือการได้เห็นหน้าและรอยยิ้มของเธอค่ะ แล้วก็ใบสุดท้ายเธอรู้ใจฉันที่สุดแล้ว มันก็จะต้องมีการแบบ นะ อะไรกันอย่างเงี้ย แบบว่านั่นนี่นู่นกัน ต้องบี้ว่ามันน่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่มันแบบเคยคุยแล้วก็ต้องเฟดกันออกไป แล้วก็เหมือนแบบไปเรียนรู้ไปมีคนอื่นไปนั่นนี่นู่นแล้วสุดท้ายก็เหมือนแบบ find out ว่าแบบใครคือคู่จริงๆอะไรอย่างเงี้ย เหมือนแบบคือคนเราอะบางทีถ้าไม่เสีย บางสิ่งบางอย่างไปเราก็ไม่รู้ถูกปะหรือถ้าเราไม่ไปเจอสิ่งเปรียบเทียบหรืออะไรก็ตามแต่เราก็ไม่รู้ว่าคนคนนี้คือคู่ของเราอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ไว้เจอกันนะคะ อุ้ยลืมอ่ะมาดู ไพ่มาดูเพนดูลัมนะคะ อันนี้บาร์บี้จะขอใช้รุ่นเก่านะคะ ใครที่อยากได้รุ่นใหม่ แอดไลน์มาได้เลย บี้หามาให้ได้ตอนนี้นะคะ 4 ชิ้นสุดท้ายสวยกว่านี้ แต่ว่าราคาจะสูงกว่านี้นิดนึงนะคะ ราคาสูงกว่ากันแค่แบบ100เดียวบางอันอะประมาณเนี้ย แต่ว่าหาไม่ได้แล้วนะคะ คือสีชมพูอะเป็นอะไรที่ลูกศิษย์บูชากันเยอะมาก คือ 1 นอกจากเสริมเสน่ห์ 2 คือความรักยังปังด้วยนะคะ เก็บไว้เป็นสร้อยคออะไรก็ได้ คือของมันต้องมีอ่ะทุกคน มีหาได้เท่านี้จริงๆนะคะ เหลือ 4 ชิ้นสุดท้ายแล้ว รีบๆทักมา หรือสีอื่นนะคะ ก็เข้ามาถามกันได้เนาะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะคำตอบคือใช่ไม่ใช่นะคะถ้าใช่หน้าหลังถ้าไม่ใช่ซ้ายขวาค่ะ ถ้าใช่หน้าหลังถ้าไม่ใช่ซ้ายขวาค่ะ ถ้าใช่หน้าหลังถ้าไม่ใช่ซ้ายขวา อันนี้น้องแขว่งเองนะคะทุกคนบี้ไม่ได้แขว่งเด้อ ใครที่รับไปบูชานะคะเดี๋ยวบี้จะสอนวิธีการใช้อีกทีนึงด้วยนะคะว่าต้องใช้ยังไงอะไรยังไงนะคะ คำตอบคือใช่นะคะ อันนี้แบบเราใช้พลังงานจิตสื่อกับหินล้วนๆเลยนะคะแล้วก็ รูปทรงที่บี้เลือกมานะคะก็จะเป็นทรงที่ดิ่งได้ดีนะคะ ที่บี้มี4ชิ้นนะคะสีชมพูอ่ะจะคล้ายทรงนี้นะคะแต่ว่าเขาอาจจะมีอ c เซสซอรี่ของเขาแบบสวยงามกว่านี้นิดนึงนะคะ แต่ว่าที่บี้ไม่เลือกมาตอนแรกเพราะว่า1คือราคาสูงกว่านิดนึง2คือ มันมีแค่อย่างละชิ้นนะคะหยุดค่ะโอเค คำตอบคือใช่นะคะแล้วก็อย่าลืมอวยพรด้านล่างนะคะบอกเลยคลิปนี้ดีมากถึงแม้ว่าอาจจะยังคู่กันไม่ได้ตอนนี้แต่ว่ามันก็ดีมากๆนะคะนานๆที energy ดีๆแบบนี้จะมานะคะยังไงก็อย่าลืมอธิษฐานกันด้วยนะใครที่อยากปรึกษาส่วนตัวอยากเรียนหรืออยากซื้อของแอดไลน์มานะคะแล้วไว้เจอกันค่ะบ๊ายบาย